มาถึงครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรใครเกิดมังกรคอมเมนต์บอกด้วยครับเรื่องการงานครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรครับเพราะว่าชาวลัคนาราศีนี้ครับงานได้ไพ่ที่ชื่อว่าวิบัติมีอุปสรรคติดขัดมีปัญหาเกิดความทุกข์ความเครียดความกังวลเจอปัญหาที่คาดการไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นคุณดูคลิปนี้แล้วครับในเดือนธันวาคมคุณต้องวางแผนครับเพราะว่ามันจะมีอุบัติเหตุมีอุปสรรคเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดครับเรื่องของการเงินครับได้ไพ่คิวรกาครับใครที่ทำงานเสริมจะมีข่าวดีจะมีเงินไหลมาเทมางานเสริมคุณค่อนข้างปังเรื่องความรักเรื่องตนุคนโสดๆก่อนนะฮะคนมีคู่ชั่วโมงนี้ต้องดูแลใส่ใจกันครับเรื่องสุขภาพครับมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ไม่สบายป่วยนะครับไพ่ขันติส่งผลไม่ดีครับและคนที่เกิดมังกรนะฮะในเรื่องของโชคลาภครับไม่ค่อยโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นครับชาวลัคนาราศีมังกรไม่ต้องหวังเรื่องโชคนะครับเบาๆได้เบานะฮะเลขนำโชคคือหมายเลข107543ครับและนี่คือลัคนาราศีมังกรครับทางมาถึงชาวลัคนาราศีกุมครับเป็นราศีที่11แล้วนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไพ่ใบแรกคืออธิษฐานสิ่งที่คิดที่หวังจะเริ่มส่งผลจะก่อเกิดหรือบังเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้เพราะฉะนั้นดวงของท่านคิดโปรเจกต์คิดแผนอะไรไว้จะสำเร็จในเดือนนี้นะครับหรือเดือนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จได้ลงมือทำแล้วนะครับการเงินได้ไพ่อริระวังมีปัญหาถูกหลอกถูกโกงระวังเรื่องการเงินความรักได้วอกคนโสดโสดก่อนนะครับอาจจะเจอคนที่ถูกใจแต่อยากให้ดูกันไปก่อนเรื่องของคนมีคู่ความรักหวานชื่นครับสุขภาพดีครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าธนังไม่น่ากังวลครับและเรื่องของโชคลาภได้ไพ่ที่ชื่อว่าสัจจะนะครับเลขเก่าเลขเดิมที่เคยซื้อเอาไว้ลองตามดูครับชาวลัคนาราศีนี้มีเกณฑ์ของการมีโชคเหมือนกันนะครับเลขนำโชคคือหมายเลข37894ครับ73894นะครับและนี่คือคนที่เกิดลัคนาราศีกุมนั่นเองครับท่านผู้ชมครับมาถึงราศีสุดท้ายครับนั่นคือชาวลัคนาราศีมีนนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนครับในเดือนธันวาคมนี้เรื่องงานถือว่าทรงตัวไม่หวือหวาไม่โดดเด่นไม่มีปัญหาอะไรสบายๆนะครับผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนนี้เองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเอาไว้ด้วยครับก็ขอให้งานเนี่ยดีวันดีคืนครับไม่ได้เกิดอุปสรรคและปัญหาอะไรครับแต่คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเนี่ยอาจจะต้องกระตุ้น marketing นะครับขยันมากขึ้นวางใจให้เป็นและคุณจะมีความสุขในเรื่องงานครับเรื่องการเงินครับยังมีช่องทางการเงินการเงินของคุณจะผ่านพ้นไปได้ดีครับแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์ได้รับการอุปถัมภ์แล้วก็มีเกณฑ์มีโชคครับความรักอันนี้ดีครับได้ไพ่ที่ชื่อพฤหัสครับคนโสดมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาชอบนะครับมีคนที่ดูแลคุณได้คนมีคู่ความรักของคุณค่อนข้างดีครับเรื่องสุขภาพครับอันนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องระมัดระวังเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายมีนในเดือนธันวาคมนี้สุขภาพไม่ค่อยดีครับและเรื่องโชคลาภครับเขาบอกว่าให้ขอพรไหว้พระทำบุญในวันเกิดจะส่งผลดีทำให้คนที่เกิดลัคนาราศีมีนดวงดีโชคดีครับเลขนำโชคคือ0 3 9 5 0 3 9 5 และหมายเลข1ครับและนี่คือเดือนธันวาคมครับที่ชาวราศีมีนมีโอกาสเจอในเรื่องราวต่างๆครับก็ขอให้โชคดีมีความสุขรับทรัพย์นะครับ